ทำไมผู้หญิงหลายคนนะครับถึงอยากกลับมาเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่งครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นนะครับก็คือว่าแต่งงานมีครอบครัวครับอยู่กับสามีครับแล้วก็พอใช้ชีวิตมาสักพักเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเป็นโสดนะครับหรือผู้หญิงหลายคนเนี่ยตั้งแต่เลิกลากับสามีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอมาเป็นโสดเนี่ยรู้สึกได้ความสุขกลับมาหรือมีความสุขมากขึ้นนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับเพื่อคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายฟังจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยลึกๆเนี่ยคุณภรรยาเขาอยากจะกลับไปเป็นโสดอีกครั้งแล้วสุดท้ายเราก็จะถูกทิ้งไปนะครับซึ่งการที่แต่ละคนเป็นโสดอาจจะมีความสุขก็จริงนะครับแต่สุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือลูกของเรานะครับหรือพ่อแม่ของเราที่เขารู้สึกไม่สบายใจครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเราจะได้แก้ได้ทันทีนะครับข้อที่1นะครับก็คือว่าเขารู้สึกว่าเขาได้อิสรภาพคืนมาครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอแต่งงานกันไปเนี่ยจะต้องทิ้งตัวตนเดิมครับบางทีต้องทิ้งงานที่ตัวเองรักเพื่อไปดูแลครอบครัวนะครับจะต้องทิ้งการแต่งตัวที่ตัวเองชอบเพื่อตอบสนองในสิ่งที่สามีต้องการนะครับหรือทิ้งงานอดิเรกหรือเพื่อนฝูงบางอย่างนะครับที่เขาเคยสนุกในการทำนะครับสุดท้ายพอเขามามีชีวิตครอบครัวเนี่ยบางทีสามีก็ห้ามนะครับสามีให้ไปช่วยงานนะครับสามีให้ไปดูแลครอบครัวสามีให้ไปทำสิ่งต่างๆครับซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เขาเนี่ยจากที่มีความสุขก็คือลดลงครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นซึมเศร้าได้ครับจากการที่ไม่มีอิสรภาพในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆนะครับโดยเฉพาะการแต่งตัวหรือชีวิตส่วนตัวหรือสิ่งที่ชอบครับเพราะฉะนั้นคุณสามีที่ฟังเนี่ยพยายามนะครับให้สเปซให้พื้นที่กันและกันนะครับไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างครับพยายามอย่าแคร์สายตาคนนอกมากกว่าความรู้สึกของคนในครอบครัวนะครับแล้วชีวิตคู่ก็จะไปได้ดีนะครับข้อที่2ครับก็คือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นธรรมดาครับที่ผู้หญิงเนี่ยเวลาที่แต่งงานแต่งการเนี่ยหน้าที่ผู้หญิงหลักเนี่ยก็คือว่าจะต้องดูแลทุกคนในบ้านเลยดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารดูแลเรื่องบ้านดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของทุกคนครับแต่ปัญหาก็คือว่าไม่ใช่การดูแลของเรื่องเหล่านี้ครับปัญหาคือว่าคุณผู้ชายหลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่จะ support เติมเต็มนะครับความจำเป็นในปัจจุบันนะครับเพราะว่าไหนจะต้องมีค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ค่าอะไรเต็มไปหมดเลยและสุดท้ายสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือว่าภรรยาก็ต้องเอาเวลา8ชั่วโมงเนี่ยไปทำงานด้วยแต่ปัญหาคือว่าพอเลิกงานเนี่ยลูกๆอะไรเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ภรรยาแต่สามีเนี่ยสามารถไปสังสรรค์สามารถไปรีแลกซ์ผ่อนคลายได้ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ภรรยาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเวลาไปดูแลตัวเองเอาเวลาไปพักผ่อนนะครับบางคนนอนวันหนึ่งเนี่ย 3-4 ชั่วโมงติดต่อกันเป็น10ปีทำให้เสียสุขภาพแล้วก็พอเสียสุขภาพเสร็จสามีรู้สึกว่าภรรยาเริ่มรูปร่างหน้าตาไม่ดีคราวนี้สามีก็ไปเริ่มมองหาผู้หญิงอื่นนะครับแล้วสุดท้ายก็มีปัญหามือที่3แล้วก็เลิกลากันไปครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับเวลาคุณจะวางแผนครอบครัวหรืออะไรก็ตามพยายามรักษาดูแลร่างกายของคุณภรรยาด้วยครับเพราะไม่งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะป่วยเขาก็จะรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปแล้วสุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ดูแลตัวเองนะครับก็จะให้ดูแลได้ไงก็ขนาดเวลาสำหรับพักผ่อนเขายังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นในคู่ชีวิตนะครับพยายามคุยกันพยายามให้ความใส่ใจกันและกันนะครับว่าเขาพักผ่อนไหม เขาอะไรเพียงพอไหมสามีบางคนจ้องจะให้ภรรยามีลูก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 แต่ตัวเองไม่ได้ support ตรงนี้ให้ภรรยาพยายามแบบว่าให้ทำทุกอย่างงานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงทุกอย่างก็ต้องดูแลแล้วสุดท้ายพอภรรยาทำไม่ได้ดังใจก็มาตำหนิมาว่าซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมกับภรรยานะครับคุณสามีก็ลองคิดวางแผนให้ดีคือใส่ใจความรู้สึกเขาบ้างนะครับใส่ใจว่าเขาได้นอนหรือยังเขาได้อะไรหรือยังแล้วก็ช่วยเหลือเขาข้อที่3ครับก็คือเหนื่อยกับการที่ต้องทะเลาะกันนะครับคือผู้หญิงบางคนครับอาจจะโชคร้ายที่แบบว่าได้ผู้ชายที่แบบเป็น toxic relationship เลยคือมีความเป็นแบบไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองเลยนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนึกอยากจะระบายอะไรก็ระบายแล้วก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลซึ่งใครที่ได้เจอสามีอย่างเนี้ยก็จะทุกข์ทรมานมากๆเลยเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดหมดไม่ว่าจะทำอะไรก็มีปัญหาหมดแล้วก็ทะเลาะกันทีไรก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการเอาชนะภรรยานะครับแล้วก็โดยเฉพาะบางคนก็อาจจะลงไม้ลงมืออาจจะพูดคำหยาบหรือพูดคำไม่ดีนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นการทำให้กัดกร่อนความสุขมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ทุกข์มากๆนะครับเพราะว่าสิ่งอื่นไม่ได้สำคัญอะไรมากเลยครับในการใช้ชีวิตครอบครัวคือต่างคนต่างจะต้องค่อยๆรับผิดชอบอารมณ์ตัวเองนะครับไม่ใช่แบบว่าตัวเองมีอารมณ์อะไรก็ระบายใส่ภรรยาได้เลยตัวเองอยากจะทำอะไรกับภรรยาก็ทำได้เพราะถือว่าเขาคือคนในครอบครัวซึ่งสิ่งนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องครับเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณทำไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาเขาจะหนีไปจากชีวิตคุณแล้วก็เขาก็ไม่อยากอยู่และสุดท้ายเขาก็อยากจะไปอิสระแล้ววันหนึ่งวันที่คุณเสียภรรยาไปหรือเสียครอบครัวไปคุณจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เงินทองหรือทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามจริงๆก็คือคนในครอบครัวนะครับที่อยู่กันมาครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องดูแลคือความรู้สึกของกันและกันและการที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยคุณก็จะต้องเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อนนะครับเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจภรรยาก่อนเป็นคนที่มีความนอบน้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับมีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่เข้ามาโค้ชกับผมก็คือว่าเขาก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าเขากำลังทำให้ภรรยาเป็นซึมเศร้าอยู่เพราะว่าเขาเย็นชาใส่ภรรยาแล้วก็พยายามทำให้ทุกอย่างถูกต้องโดยที่แคร์ทุกคนโดยที่ไม่ได้สนใจภรรยาครับจนสุดท้ายเขาก็เข้ามา coaching แล้วก็หลังจากที่ได้ปลดล็อกอารมณ์ต่างๆครับทำให้เขารู้สึกว่ากลับมามองเห็นภรรยาอีกครั้งหนึ่งกลับมาเห็นความดีของภรรยากลับมาเห็นสิ่งที่ภรรยาทำนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวภรรยาครับหลังจากที่เขาได้ปลดล็อกเขาก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีมากขึ้นดูแลลูกมากขึ้นดูแลภรรยามากขึ้นแล้วก็ภรรยาก็กลับมาน่ารักสดใสนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่สนใจครับก็สามารถติดต่อ coaching เพื่อปลดล็อกอารมณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ LINE OA นะครับ @coachadinan นะครับพิมพ์คำว่า PC นะครับขอให้ทุกครอบครัวนะครับอยู่กันแบบยืนยาวยาวนานนะครับอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางครับอย่าสนใจแต่ตัวเองครับพยายามสนใจความรู้สึกคนรอบข้างครับอย่ามองว่าครอบครัวสำคัญน้อยสุดครับจริงๆครอบครัวนี่แหละสำคัญมากที่สุดเพราะว่าไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขเนี่ยความสุขมันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งนะครับขอให้ทุกครอบครัวรักกันยืนยาวนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ